หลานมารับ หมามันเห่าเกิน หลานเลยเดินมาดู รับแขกนี่คืออะไรให้เกี่ยวข้าว
ดูนี้เกี่ยวข้าวดิมาดูเนี่ย ช่วยหน่อยเนี่ย
ย่าดวนคือปลูกผักขึ้น
ล้มแล้ว
ฮะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
ใครล้ม
โอ้ยล้มแล้วดิ
ย่าน่ะ
เออย่านี่แหละ ย่านี่แหละล้มแล้ว
เท้าบวมแล้วทำไมไม่ไปหาหมอ
เออ ไม่ค่อยชั่วแล้ว
เพียงชั่วกิน
ว่าไปเกี่ยวข้าวยังน้ำเด้เมื่อนั่นนั่น
ยาแก้อักเสบเด
คอยเกี่ยวข้าวยังน้ำหน้าเจ้าดิ
อ๋อ
โอ้มันก็ฉี่หนูเด้ย่ำ
กลัว แม่นกลัวจะเป็นอย่างนั้นก็เลยว่าไม่อยากให้ทิ้งไว้
โมแมนดอกอันเพราะว่าอันนั้นนะแม่อัน
เอ้า
เงี้ยวหนูเนี่ยค่ะ
เออแล้ว
โอ้ยเหยียบไปเขานั่น ตาบอดอยู่เด้อ
<laughs> ถอย
เอายังถอยไปอีกอยู่จะเดินมาข้างหน้าก็ไม่เดินโอ้โหยังถอยกลับไปอีก
เอ้า ไม่รู้นะเนี่ยนึกว่าไอ้นี่แล้ว โอ้โหข้าวล้ม ใครจะไปทางสังเกตก็มัวแต่มองย่าอยู่โอ๊ยตายแล้วเหยียบข้าวเขา
ก็นั่งล้มเมื่อกี้นี่นะ
บาปกรรม
นั่งล้มเลยนั่งล้มหงายหลังพึ่งเลยล่ะ
ล้มแล้วก็นั่งไปเลยนั่งเกี่ยวไปเลย โอ้ยสวยจัง
มันนั่งอยู่แล้ว ก็สวยอยู่
เออต้นไม่เห็นสูงเหมือนของที่นานกอ่ะ
แต่มันล้มแต่ยังว่าก้ามันแก่เนาะ
อีล่าน้อย นุ่น
ก้ามันแก่เกิน
เฉลิม ป้าดเดินเข้ามาย่ำหญ้าย่ำข้าวเขา ตาถั่วตาหางตาบอด
ย่ำแล้วก็มาเกี่ยวเลยทีนี้ย่ำแล้วก็มาเกี่ยวเลย
โอ้ยคักแท้
ย่ำแล้วก็มาเกี่ยวเลย
เอาอันนั้นอ้อยใช่ไหม อันนี้อ้อยใครอ้อยย่าด้วยไหม
อ่า
อันนี้ของย่าเหรอ
เออ
โอ้ยหลายอยู่เนาะ
ใช่ มาตัดซอยเด้อ มาตัดซอยเด้อ
ชั่วโมงละ300ปานดาราฮอลลีวูดเด้อค่าตัวหัน
50 ตังค์ได้บ่
ฮะ
50 ตังค์ได้บ่
ชั่วโมงหนึ่งนั่น
50 ตังค์หายากเด้อสมือนี่น่ะ50 ตังค์สลึงหายากเด้อถ้าบ่ไปเซเว่นถ้าบ่ไปอันนั้น
โอ้อ้อยเขา จะตัดแล้วเหรอย่าจะตัดอ้อยแล้วเหรอ
เดือน วันที่10 ธันวา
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 แล้วมันน่ะ
มันได้ยังไม่ทันได้ตัดเลย
อืม
แล้วข้าวซะก่อน
อืม
แล้วเขาเมื่อใดพุ่นละ ซอยมาเด้อ
อามาตองทำไมไม่ช่วยอ่ะ
มาตองมันเหนื่อยแล้ว มันตั้งแต่เช้าแล้ว มันยำเขาคอยไปตั้งหลาย
เนี่ย เดินคุยกับเขาไปย่ำข้าวเขาเคย ก็ได้โอ้ยก็ข้าวจะล้มเนาะ อ๊บ
กินเลย
หืม เหยียบได้ไงอะลูก ดูสามีฉ
เข้าไปกับป้านก
ัน สามีฉันเกี่ยวเข้า แอลลั่นปัดบอก
แล้วมาปีฮุกๆแต่มันเป็น
เกี่ยวช่วยย่าเขาย่าก็เท้าบวม
เอาตังมาให้นี่
หืม
ตังมาให้ยายนะลูกเร็วๆ
นั่นไงตัง นั่นไงตัง
แล้วยายเกี่ยวหญ้าเนาะเกี่ยวเขา
อะไรย่าเอาอะไรไม่เอาไปให้ย่า
เอาลูกมา
ย่าเอาอะไร
ตัง
ฮะ
ตัง
ตังไหน
ตัง
เอาหนุนไปให้ย่า